ยังไงยังไงยังไงล่าสุดค่ะ ความเคลื่อนไหวนะคะของค่ายลาวคือก่อนหน้านี้ค่ะ เหมือนกับค่ายลาวมีการมาโพสต์คลิปของน้องลิซ่าจะเป็น วี ซี อาร์ ในตอนงานแฟนมีตที่สิงคโปร์นั่นเองนะคะ แล้วก็มีการลบออกไปค่ะเพื่อนๆคือแคปชั่นก็น่าสงสัยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการเขียนเครื่องหมายคำถามไว้มากมายเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือมีการลบออกไปเป็น วี ซี อาร์ ที่เพื่อนๆได้เห็นในงานแฟนมีตติ้งนั่นเองนะ มีเครื่องหมายคำถามคำถามแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัว R ค่ะยังไง โดยบางคนค่ะก็มองว่าอักษรย่อที่ทางค่ายนี่ค่ะปล่อย spoil ออกมาแล้วก็มีการลบออกไปนี่ค่ะมันประกอบไปด้วย แปด ตัวนั่นเองนะ และมันก็มีคำหนึ่งที่หลายๆคนคาดว่าน่าจะเป็นชื่ออัลบั้มน้องลิซ่านั่นก็คือคำว่า ALTER EGO นะคะที่ได้เห็นในหลากหลายเลยไม่ว่าจะปรากฏในเพลง New Woman หรือว่าทะเบียนรถล่าสุดที่น้องลิซ่าไปแสดงที่งาน Victoria's Secret ค่ะ แล้วก็คำย่อนี้มี แปด อักษร แล้วก็เป็น แปด อักษรที่ลงตัวพอดีพอดีนะคะ ถ้าหากว่าเป็น ALTER EGO นี่นะ ใช่ชื่ออัลบั้มหรือเปล่าเป็นการคาดเดานะคะ และก็ล่าสุดค่ะแม่สู่เป็นดาวดวงนี้นะคะ แล้วก็มีการนับถอยหลังอีก หก วันจะมีอะไรเนาะเพื่อนๆ ซึ่งนับถอยหลังนี่นะคะก็คืออยู่ในเว็บไซต์ lalisa official dot com ของน้องลิซ่านั่นเองนะ ยังไงแม่นับถอยหลังจะมีอะไรเกิดขึ้น งานนี้ค่ะเพื่อนๆติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะเป็นเพลงใหม่หรือว่ายังไงคะน้องลิซ่า แล้วก็สามารถส่งอีเมลเข้าไปกันก่อนได้เลยนะคะ จะอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะเปิด pre บัมหรือเปล่าคะ pre สองถึงสาม เดือนพอดี ปีหน้า มีหลายการคาดเดามาก บางคนก็มองว่าเป็น Moonlit Floor เวอร์ชันคริสต์มาสหรือเปล่า เพราะว่าใกล้จะคริสต์มาสแล้วแหละค่ะ แล้วก็เป็นตัว R น่าติดตามมากๆค่ะน้องลิซ่าค่ะและหลังจากที่บอกว่าตอนแรกนะคะ ค่ายมีการลบออกไปใช่ไหม แล้วก็เหมือนกับเปลี่ยนใจค่ะล่าสุดมาลงเป็น วี ซี อาร์ ของน้องลิซ่าที่เราได้เห็นกันในงานแฟนมีตติ้งนี่แหละ แล้วก็มีการเขียนอักษรย่อเอาไว้เป็นตัว L นะคะ แล้วก็รูปกีตาร์ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับคำนี้มันก็ยังไปลงตัวที่คำว่า ALTER EGO อีกแม่ในช่องว่างนะนะคะ คือไม่อยากสรุปว่าจะเป็นอัลบั้มหรือว่าจะเป็นซิงเกิลใหม่นะคะ ตามข่าวลือจะมี collab กันหรือเปล่าโน่นนี่นั่นนะเพื่อนๆเอาเป็นว่าไม่กล้าสรุปค่ะ แต่ว่าหลายคนหลายเสียงก็ไปลงตัวที่คำว่า ALTER EGO นะคะ ที่น้องลิซ่ามีการเว้นวรรคทั้ง spoil ใน ไอ จี ที่ลบไปก่อนหน้านี้ แล้วก็เหมือนกลับใจมาโพสต์ใหม่ในค่ายลาวที่เป็น Account X นะคะ ก็ลงตัวที่คำว่า ALTER EGO อีกค่ะ แล้วก็มีการ spoil ด้วยคลิปนี้ออกมานะคะ ดังนั้น LISA is coming ค่ะ ว่าจะเป็นอะไรก็รอวิกน้องลิซ่านะคะ เอาอย่างไรแม่ๆคะอีก หก วันมานับถอยหลังไปด้วยกันนะคะ รอลุ้นแล้วก็เสิร์ฟ daily ไม่ได้พักกันเลย เพื่อนๆก็สามารถไปกรอกอีเมลกันไว้ได้ก่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นเพลงใหม่ตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะทุกคน